พุทโธธัมโมสังโฆนะนิสัมมะเป็นหนึ่งเสยโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า ในวันไหนก็เป็นธรรมะถ้าเราทำความเข้าใจ นั่นเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าดีอย่างเดียวถ้าในทะเบียนบ้านบอกนับถือศาสนาพุทธ พุทธมุดอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราทุกคนจริงๆมันจะเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยแต่พุทธ หรือชื่อนามสกุลถ้าอย่างดีเลยแต่ไปทำความชั่วมันก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ ผลจากการกระทำก็อย่างที่หลวงพ่อบอก วันเดือนปีถ้าบอกข้างขึ้นข้างแรมก็จะหมดไปหมดผ่านไปผ่านไปแล้วก็วนมา แต่กาลเวลามันไม่ผลวนมากลับมานะ เราจะย้อนกลับไปอย่างหลวงพ่อจะเป็นเด็กตอนอายุ20ได้ไหมไม่ได้ อ้าปาก หายใจเข้าแต่ละครั้งแต่ละคราวแล้วก็ เป็นอดีตไปแล้ว มันทนจริงๆนะทนทายาทเหมือนกันนะธาตุขันธ์แต่ถ้าเราดูแลรักษาให้มันดีนะ ถ้าไม่ดูแลรักษาไปทำลายมันทีนี้ ไม่รู้ว่าสิ่งเสพติดมีเท่าไหร่มีกี่ประเภท มี100ประเภท ก็เอาเข้าไปส่งเข้าไปทั้งที่ มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนสติปัญญา บั่นทอนสติปัญญาก็ยังไม่เชื่อมันไม่ใช่บั่นทอนสติปัญญาเฉยนะ มันทำลายขันธ์ทำลายธาตุขันธ์ตายผ่อนส่ง คนที่อายุยาวกว่านี้เราก็สั้นเข้าอะไรลักษณะ ก็เสพแล้วมันติดไง มันติดวุ่นวี่วุ่นวายไปหมดเลย วุ่นไปหมด มันน่าดูไหมเนี่ย มันน่าชื่นชมไหม เวลาเราอยู่ห้องส่ง ทำงานอย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อนั่งทำงานนะ ถ้าไม่มีทีมงานช่วย ว่าทำงานไม่ใช่ทำงานคนเดียว ทำงานทั้งหลายคน ตื่นเช้าขึ้นมาพระเณรก็เช่นกัน ท่านขอละครังทำกิจวัตรอะไรลักษณะ มาทำสมาธิปฏิบัติร่วมกัน ก็เป็นองค์กรย่อมๆเท่านั้นเอง แต่ที่มีในกระดาษนั้นเยอะไหมล่ะทะเบียนบ้านนั้นนับถือพุทธแต่ไม่ถึงพุทธไม่รู้เรื่องของพุทธเลยซ้ำไป หลวงพ่อเห็นประกาศไปไหนไปไหนงานไหนงานหนึ่งรับศีลไม่รู้กี่รอบ ไม่รู้เอาจิตใจเอาใจใส่เรื่องศีลสักครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำหน้าที่เฉยๆทำหน้าที่เฉยๆดูรูปแบบ ดูรูปแบบเฉยๆทำได้คล่องเหมือนกับคนที่เขาพูด จนถนัดหนีเขา พูดดีนะ เขาพูดดี ถ้าจะไปพูดดีเฉยๆเนี่ยน้องพ่อว่าโอ้ เอาเฉพาะพูดดีนะแต่คนที่พูดเขาทำดีด้วยน่ายกย่องสรรเสริญไหมล่ะ เขาพูดดีนะแล้วเขาทำดีนะคนนี้นะเขาพูดดีเขาไม่ใช่ถักสักแต่พูดเฉยๆเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมนะ มันก็น่าชื่นชมใช่ไหมแต่เราไปตัดสินคนอื่นนะโอ้เพิ่งไปเจอกันครั้งแรกเอาโหเอาแล้วทีนี้ ทั้งรักทั้งหลงแล้วทีนี้ หลงกระทั่งเบื่อบ้าน เบื่อคนอยู่ที่บ้านออกไปนอกบ้าน ถ้าหัวจิตหัวใจไม่ปกติไงต่อไปก็ไปเบื่อเนี่ยไปเบื่อคนอื่นอีกออกไปนอกบ้านก็ไปเบื่อนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านก็เบื่อบ้าน เบื่อไปหนักๆเข้านี่ทั้งชีวิตก็น่าเบื่อ แต่เบื่อหน่ายความชั่วบ้างหรือเปล่า เบื่อหน่ายตัวเองบ้างหรือเปล่า เบื่อหน่ายแต่คนอื่น แต่ไม่เบื่อหน่ายตัวเอง ไม่รู้เท่าทันตัวเอง หลงตัวเองอย่างนั้นแหละยุ่งเลยนะ ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจ เหมือนกับที่หลวงพ่อห้อยไว้ตรงเนี้ย เป็นภาพคนนั้นภาพคนนี้ หลายคนก็ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วไปแล้วเป็นต้น ก็บุญคุณนั่นแหละ เป็นครูเป็นอาจารย์ บางคนก็สอนหลวงพ่อตั้งแต่อยู่ป.1 ถึงป.4 นั่น ก็เก็บภาพท่านไว้ดูก็เท่านั้นแหละ มีโอกาสได้คุยกับท่านไหมเนี่ยหมดแล้วหมดโอกาสแล้ว ท่านไปแล้วเป็นต้น แต่วันนี้เขาก็ มีเขานิมนต์หลวงพ่อไปงานศพ นี่งานศพควรเล่าให้ฟังบ่อยๆ ประมาทได้ไหมเนี่ย ก็นี่แหละ บางทีก็สามีไปก่อนภรรยาบางทีก็ภรรยาไปก่อน บางทีก็พ่อตาแม่ยายไปก่อนลูกเขย บางทีก็ไปก่อนลูกสะใภ้แต่ไม่บางทีก็ลูกสะใภ้กับลูกเขยไปก่อนพ่อตาแม่ยาย ไปกับก่อนย่าก่อนปู่และลักษณะก็เป็นลักษณะเขาวางคิวไว้แล้วเขาวางคิวแต่เราไม่รู้เราทำความเข้าใจได้ไหม เราไปตามดูติดๆถ้าจิตเราเบื่ออยู่ตรงนี้เบื่อคนเนี้ย เอาง่ายง่ายเลี้ยงหมาอย่างนี้เป็นต้น เบื่อหมาตัวนี้ แต่ไปรักตัวอื่น หัวจิตหัวใจมันจะโง่ไปไหมล่ะ ทำไมไม่ทำให้หัวจิตหัวใจมันสม่ำเสมอนะ รักตัวนี้ก็เท่านี้แหละรักตัวนู้นก็เท่านู้นแหละลักษณะ มีอะไรนักหนาถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าตามไม่ทันก็โอ้ยนั่นแหละ บอกว่ารักลูกไม่เท่ากัน รักลูกไม่เท่ากัน รักคนอื่นไม่เท่ากัน รักโดยธรรมะนะ ไม่ใช่รักด้วยกามด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยความใคร่นะต้องเข้าใจอย่างนี้ ต้องเข้าใจ ทำความเข้าใจมันชัดเจน เมื่อวานนะพ่อก็ไปนั่นไปนอกสถานที่ ไปก็ช่วงนี้กรมอุตุเขาบอกว่า ถึงวันที่26นะ เดี๋ยวก็เกี่ยวกับฝนเกี่ยวกับอะไรลักษณะ หลวงพ่อถึงว่า ทำเถอะวางแผนชีวิตตัวเองเถอะขนาดนี้แล้ว หลวงพ่อวางแผนชีวิตของตัวเองมาตลอดนะ ก็อย่างที่หลวงพ่อตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ทำหน้าที่ใช้หนี้บุญคุณของผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณใครบ้างก็คนให้ข้าวให้น้ำไง จะมากินมาบริโภคมันแบบคนโง่โง่เขาบอกปัญญาก็ยุ่งเท่านั้นเนี่ย ยิ่งกินก็ยิ่งบาป กินแล้วไม่ใช่หนี้ กินแล้วไม่ใช่ทำประโยชน์ตัวเองไม่ทำประโยชน์คนอื่น อย่างนั้นเราก็รักษาตัวเองได้ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้อย่างนี้เป็นต้น เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกติหลวงพ่อก็ป่วยไม่ใช่ไม่ป่วยนะต้องเข้าใจนั่นน่ะ หลวงพ่อก็ป่วยป่วยอยู่บ่อยด้วยซ้ำไป แต่เราจะไปงัวมัวเลย จมปักอยู่ตรงนั้นจมอยู่กับขี้เลน ไม่ยอมที่จะขึ้นมา อีกคนหนึ่งใช่ไหมเป็นกรรมไหม กรรมคือการกระทำ เป็นโน่นอายุ30 กว่าปีทำงาน ตกลงไปในหลุมเสาเข็ม บางแหล่งข่าวก็บอกลึก23 เมตร แหล่งข่าวบางครั้งนี่ก็19 เมตร มันจะเหลือมันในเละเทะด้วยอะไรด้วย คงสิ้นใจแล้วล่ะใช่ไหม แต่จะซากขึ้นมาอย่างไงเนี่ย ทางบ้านก็เป็นห่วง มันครั้งแรกใช่ไหมที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราว่าถึงว่าสัจธรรมที่แท้จริงไม่ใช่ครั้งแรก มันต้องมีคราวต่อไป ไม่ใช่สาปนะไม่ใช่สาปส่งไม่ใช่ไม่ได้แช่งถ้ามันเป็นไปได้มันไม่มีได้ก็ดีเหตุการณ์อย่างนี้แต่เราจะห้ามได้ไหมล่ะ เพราะชีวิตมันเป็นอย่างนี้ พักจากบ้านมา ไปทำการทำงาน เพื่อจะขายแรงงานอย่างนี้เป็นต้น คนเราทำไม ถ้าพูดถึงตามหลักนะเกิดขึ้นมาทำไมไม่สร้างฐานของชีวิตนะเนาะหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมันยังทำตามกิเลสอยู่นะ ไปเจอดีก็ยังไม่เอาดีอีก ไปเจอสิ่งที่ดีๆก็ยังไม่เอาดีอีกยังไม่ทำดีอีก โอ้หลวงพ่อว่า มันต้องอยู่ในห้วงเหวเพราะว่าชีวิตเนี่ยอยู่ปากทาง เส้นทางหรือบอกว่าชีวิตของเรานี่ เสี่ยงจริงๆนะอยู่ปากเหวนี่แหละ อยู่ปากเหวนี่แหละ ถ้าเป็นไปได้นะบางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งพูดเลยแต่ถ้าหลวงพ่อพูดก็ต้องพูดแบบมีเมตตานะ พูดธรรมดาไม่เอาก็ดุหน่อยประมาณลักษณะก็เท่านั้นแหละ ดุกิเลส อยากโง่เหลือเกินนี่ ทำดีได้แล้ว คิดดีได้แล้ว ตนเป็นแบบอย่างเป็นแม่แบบแม่พิมพ์ที่ดี แม่พิมพ์ของชาติพ่อพิมพ์ของชาติ พ่อแม่เช่นกันเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ใช่พ่อขี้เมาแม่ขี้เมา ลูกเต้ามันจะไปไหนอ่ะ ลูกเต้าจะไปไหน ถ้าเขาแหวกว่ายไปได้ก็เป็นไปได้หนีจากห้วงเหวตัวนี้ไปได้ไปเป็นบัณฑิตนักปราชญ์มันก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ทุกวันนี้มันเป็นอย่างอื่นไปแล้วไปบวชก็ไม่ได้ทิ้งบ้านทิ้งเรือนแล้วทีนี้ ไม่ได้ทิ้งญาติทิ้งพี่น้องแล้ว แต่หลวงพ่อพยายามอยู่ห่าง ด้วยความเป็นห่วงเกิดมาร่วมโลกเดียวกันคิดได้ไหมคิดได้ทำไมคิดไม่ได้เล่า ถ้าหลวงพ่อไม่มัวแต่ร้องไห้โอ้ย พ่อเราก็ตายแล้วแม่เราก็ตายแล้วโอ้ตายเลยถ้าอย่างนั้น หลวงพ่อถึงได้ยินข่าวบางเรื่องหลวงพ่อเรื่องเฉยๆไง ได้ยินข่าวตายเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ได้ยินข่าวว่าคนนั้นเจ็บเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะปกติจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้งั้น มันไม่ใช่ตายเฉพาะพ่อเราไม่ใช่ตายเฉพาะแม่เราไม่ใช่ป่วยเฉพาะน้องเรา ไม่ใช่ตายเฉพาะคนที่เรารู้จักไม่ใช่ ตอนนี้ก็กำลังตายก็เยอะแยะไปหมด จนทับถมแผ่นดินไปเนี่ย ซากมันย่อยสลายไปแล้วก็กลายเป็นดินเป็นอะไร กลายเป็นดินเป็นน้ำอยู่ตรงนี้ท่วม ฝนหยดมาจากฟ้าก็มาชุ่มฉ่ำเขาบอกเรียกว่าชุ่มฉ่ำแล้วเราดีใจทุกคนไหมล่ะ บางทีถ้า มันมากเกินไปมันน้อยเกินไปก็ลำบากได้หลายเรื่อง แต่หลวงพ่อหาความพอดีให้แก่ตัวเอง ถ้าพอช่วยคนอื่นได้ก็ช่วย ถ้าพอช่วยได้นะแต่ตอนเราต้องเข้าใจนะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเรารู้จักกำลังของตัวเองนะ ช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบากก็ยุ่งเลยเนี่ยยุ่งเลยก็เราก็ต้องรู้จักพอดีละ ถ้าเราไม่รู้เรื่องว่าโอ้โหเดี๋ยวเขาว่ามาก็ว่าไปเขาว่ามาก็ว่าไปตามเขาอันนั้นตายเลยนะถ้ามีสติยับยั้งตายเลย อย่างเขาไปพูดโอ้ อนุโมทนาต่อยอดผ้าป่าต่อยอดกฐินต่อยอด ต่อไปต่อมาเนี่ย เงินในกระเป๋าหมดแล้ว กลับบ้านยังไปเดือดร้อนใครเนี่ยกลับบ้านก็ต้องใช้เงินแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะ ล้อหมุนก็เป็นใช้เงินแล้ว วิ่งไปอย่างถ้าเราเดินกลับก็ยังเปลืองน้ำมันไขข้อเลยถ้าพูดถึงตามหลัก ทุกอย่างก็ต้องลงทุนนั่นแหละแต่ทุนแบบไหนเท่านั้นเอง ไปหลงจนเขายกย่องเขาพูดดีนะ เขาบอก พูดได้ดีเลย ยกย่องได้ดีเลยสรรเสริญได้ดีเลยจนกระทั่งเงินในกระเป๋า เหนียวหนึบก็ออกมาได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ พูดไปโน่นอีกทีนี้ มันเดือดร้อนหรือเปล่า เราต้องรู้จักกำลังของตัวเองเนาะ ถ้าไม่รู้จักกำลังของตัวเองแล้วแย่เลยนะทุกเรื่องนั่นนะ ทุกเรื่องอันนี้ก็เช่นกัน หวังไว้ว่าทีนี้เราหวังไว้ว่า มันจะได้อย่างที่หวังไหมอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับถ้าเราทำความเข้าใจว่า ก้ำกึ่งพอเข้าใจเรื่องปฏิบัติบ้างก็ยังดีนะหลวงพ่อว่า ปริยัติมันคงไว้นะ ไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายนะ หลวงพ่อไม่บอกการศึกษาเราเรียนไม่ดีปริยัติไม่ดีไม่ใช่นะ เราเรียนรู้แล้วเรานำมาปฏิบัติไหมอย่างหลวงพ่อเรียนรู้มาตั้งแต่โน่น ตั้งอยู่ป.4 แล้ว ช่างสอนให้คนดำรงชีวิตพอดีแล้วเกิน สอนไม่ทั้งว่ากระต่ายตื่นตูมนะ กระต่ายตื่นตูม นะ อย่าไปเชื่อมงคลตื่นข่าวเรามาศึกษาเรื่องศาสนาอย่าไปเชื่อมงคลตื่นข่าวอย่าไปเชื่อเขานะ อย่าไปเชื่อเขาเพราะเขามันเกิดที่หลังหู เขาเปรียบเทียบไปดีเหลือเกิน หัวจิตหัวใจมันเบาอยู่หัวจิตหัวใจมันเชื่อคนง่ายมันนั่นลักษณะอย่างนี้ ต้องมีอะไรมันตุ้มหูตุ้มถ่วงหูเอาไว้อย่างนี้เป็นต้น เขาว่ามาแล้วบ้าตามเขาไหมล่ะเขาว่ามามันใช่ตามเขาไหมล่ะไปโกรธให้เขาซะอย่างนี้หลวงพ่อเป็นเครื่องทดสอบอารมณ์ ถ้าหลวงพ่อพูดธรรมะอย่างนี้มีคนมาด่าอยู่ข้างหลังสมมติอย่างเงี้ย เรามีความหนักแน่นไหมล่ะ เขาด่าก็ด่าไปให้เสร็จภารกิจก่อนเถอะ อย่างนี้เป็นต้นไง เราต้องนิ่งให้เป็นนิ่งให้พอเกิดขึ้นมาเนี่ยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกไงแล้วเราเป็นผู้วิเศษขนาดไหนล่ะ เราเป็นคนดีขนาดไหนจนกระทั่งจะไม่ให้เขาติเขาไม่ให้เขาคนนินทาเนี่ย เพราะคนในโลกอันนี้มันถ้าไปเคียนหัวให้เท่ากันคงไม่ใช่แล้วใช่ไหมล่ะ ไปเคียนสติปัญญา สติปัญญาแบ่งให้เท่ากันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เลย มันไม่ได้ แต่บางคนมีปัญญามีความฉลาด แต่ไปเอาไปใช้ในทางที่มันเดือดร้อนคนอื่นนะยุ่งไหมล่ะ ถ้าหลวงพ่อมีสติมีปัญญาเนาะหลวงพ่อคงไปใช้ไม่ให้มันเดือดร้อนคนอื่นนะ ไม่เดือดร้อนคนอื่น คนชั่วก็ชั่วไปแต่เขาทำชั่วเขาได้รับผลชั่วเนี่ย หลวงพ่อมันได้รับด้วยนั่นก็ใช่ไหมล่ะมันก็ใช่นี่ ถ้าหลวงพ่อไปทำชั่วตามเขาเนี่ยมันก็ตามกันไปนั่นแหละใช่ไหมนะ แต่หลวงพ่ออยู่ขั้วนึง ถ้ามันสกปรกก็รู้จักชำระรู้จักเอาน้ำสะอาดมาล้าง ขี้ตมขี้เลนอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่สิ่งสกปรกไปล้างสิ่งสกปรกใช่ไหมยุ่งเลย อากาศเห็นไหมบางที่บางแห่งโอ้อากาศดีเนาะตรงนี้นะอย่างนี้เป็นต้น ไปบางที่บางแห่งโอ้โหกลิ่น ไม่ไหวเลยทนไม่ไหว เป็นเรื่องเลย อย่างเงี้ย เวลามันกระทบเรารู้จักสติปัญญาเราจะหนีเราจะจมปักอยู่ตรงนั้นเหรอ ถ้ากลิ่นไม่ดีตรงนี้เราก็ไปที่อื่นดิ ถ้ากลิ่นภายนอกนะ กลิ่นภายนอก เราก็หลบดิ ถ้าเราไม่หลบก็ยุ่งอะสิ หลวงพ่อถึงว่าเกิดขึ้นมาในอายุ20-30 ปีก็จะมันจริงๆเป็นผู้ใหญ่แล้วนะทำไมคิดไม่ได้ ทำไมคิดไม่ได้ หลวงพ่อคิดได้มาตั้งแต่เด็กนะไม่ได้พูดเอาเองนะ คิดได้ตั้งแต่เด็กการดำรงชีวิตก็เช่นกัน ยิ่งได้มาปฏิบัติทีนี้ ยิ่งได้มาปฏิบัติ อย่างเงี้ย แล้วทำงานเนี่ยหลวงพ่อทำจริงๆจังๆมีทีมงาน มีพระมีเณรมีนู่นมีนี่ก็ทำงานอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าพูดถึงตามหลัก เราก็ถามตัวเองและตอบตัวเองก็ได้ไม่ต้องไปถามคนมันผิดตรงไหนล่ะไม่ต้อง เราทำถูกหรือเปล่าเราทำดีหรือเปล่า มันถูกต้องไหม ไปสงสัยเคลือบแคลงอะไรบ้างอะไรบ้าง เขาถึงบอกว่าอย่าไปท้านะบางสิ่งบางอย่างอย่าไปท้ากรรมคือการกระทำนะ ถ้าเราเบื่อคนที่บ้านอย่างที่หลวงพ่อบอกออกไปข้างนอกเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้ไหมนะก็ไปหลงคนอยู่ข้างนอกอีกนะไปหลงคนอื่น ที่อยู่ด้วยกันสร้างฐานะมาด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกัน หมดเลย หมด ไปหลงคนอื่นอีกแล้วไปหลงคนอื่นอีกแล้ว ที่ผ่านมาเราหลงไหมหลงอ่ะ หลงแล้วมันผิดหวังไหมหลงก็ผิดหวังแล้ว ผิดหวังแล้ว บางทีไม่ได้คาดคิดทีนี้โอ้ไม่น่าเลย เลือกไม่ผิดเลยเมื่อก่อนพ่อแม่เลือกคู่ครองให้กับลูกกับเต้าเนาะ สร้างฐานะ อยู่ด้วยกันมา สร้างครอบสร้างครัวมา อย่างนี้มันเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหม ถ้าเราจะไปโลภโกรธหลง ทะยานอยากด้วยกิเลสด้วยตัณหา ด้วยกิเลสไร้สิ่งได้อย่างแล้วมันจบซะที่ไหนนะ ถ้ากิเลสมันดีเราโห ถ้ามองอยู่มุมหนึ่งแต่ไหนกิเลสตัณหามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ มันระหว่างง่ายๆเลยหมายถึงว่าจะไปทำให้เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ มันก็ดีแต่ถ้าไม่มีกิเลสตัณหามาเปรียบเทียบไปทำไง มีแต่ดีๆทั้งนั้น มีแต่ดีๆทั้งนั้น ในโลกนี้มีแต่คนดีทั้งมานั่งสอนใคร ก็เราจะหนีจากความนี่แหละที่นะโอ้ไปเจอโจรแล้วก็หนีโจรนะท่าน เราไปเจอความชั่วเราก็หนีความชั่วเท่านั้นเอง กายหนีก่อนใจหนีไหมล่ะ ถ้าใจไม่หนีก็ยุ่งเลยนะ อันนี้ก็เช่นกัน มันก็ลบล้างกันอยู่ตรงนี้แหละมันมีดีมีชั่ว แต่ถ้าเราเป็นคนดีเราจะลบล้างความชั่วเราจะฆ่าความชั่วไม่ใช่ กิเลสมันดีไหม กิเลสมันเป็นสิ่งที่หนุนนำเราไง กิเลสสิ่งที่หนุนนำเรา มันตัวบ่งชี้ โอ้อันนี้มันไม่ดีนะเราก็อย่าไปทำดิ กิเลสมันหนุนนำคำว่าเบื่อหน่ายก็เช่นกันโอ้ยเบื่อหน่ายเหลือเกิน เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายความชั่วไหมล่ะ ถ้าไม่มีความชั่วเราจะเบื่อหน่ายอะไรเนี่ย เราก็มาทำความเข้าใจอย่างนี้ธรรมะเป็นเรื่องใกล้ตัวไงธรรมะอยู่ใกล้ตัวแต่คนไม่ค่อยเอามาใช้ไง ธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศถ้าธรรมะกลับมามันอยู่ในตู้เฉยๆเนี่ยอยู่ที่พักอาศัยเฉยอยู่ในหนังสือเฉย มันไม่เข้ามาในหัวจิตหัวใจของเราก็ไปนับเอาจำนวนนับถือศาสนาพุทธคนนี้เป็นโน่นไปแล้วคนนั้นเป็นพระริยเจ้าแล้วคนนั้นเป็นพระอรหันต์ไปโน่นเลยไปยาวเลย ไปยาวเลยทีนี้คนนั้นดีนะ บางทีก็รู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นแหละ ถ้าดีมันไม่มีต่อหน้าและลับหลังนะมันไม่มีที่ลับที่แจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ที่นี่อยู่ด้วยกันนะพวกเดียวกัน พวกเดียวกัน ก็ถือหางกันถือหัวถือหาง เป็นลักษณะอย่างนี้ ต้องเอาคนไว้ที่ไว้ใจ ที่เราคบอยู่ไว้ใจไหมล่ะ หนักๆเข้าเนี่ยไว้ใจตรงไหน แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะ หลวงพ่อเขาเนี่ยใช่ไหมเบื่อแล้วโว้ยเบื่อแล้วโว้ยหลวงพ่อว่าดีนะ เบื่อแล้วโว้ยเบื่อกิเลสเบื่อตัณหา เบื่อผีเบื่อสาง เบื่ออังคิง แต่ผีตัวเป็นๆเนี่ยนะลำบากไหมนะเยอะเลย เยอะเลย ทุกวันนี้ไปโอ้โห วุ่นกันเลย วุ่นกันเลย หลอกกัน ถ้าหลอกภายนอกทีนี้ ตกแต่งแต่ข้างนอกไปร้านเสริมสวยโอ้ดูหล่อดูดีนะ ตัดร้านไหนไปเสริมสวยร้านไหนเอ้า ถ้าไปดูแต่ภายนอกมันดีแล้วก็โอ้โหข้างในมันจะดีมันข้างในมันเน่าไหมเนี่ย ถ้าข้างในเน่าเนี่ยยุ่งเลย เอาถ้าเราโปดแป้งแต่ข้างนอกเนี่ยแต่ข้างในเรา อวัยวะภายในมันไม่สมบูรณ์แบบเลือดไม่ดี เลือดไม่ดี ถ้าภายในมันไม่ดี เหมือนกับหัวจิตหัวใจมันไม่ดีแต่ปากแซงพูดดียุ่งเลยไหมแซงพูดดี เก่งเลยถนัดเลยถนัดเลย นี่แหละเราถึงไปเจอคนโกงอยู่ในวัดก็มีวัดเนี่ยมีปัญหาไหมวัดไม่มีปัญหาหรอกวัดไม่เป็นไม่ดีไม่ชั่วกับใครหรอกวัด ยิ่งวัตถุด้วยทีนี้ ถ้าไปเอาวัตถุเป็นตัวชี้วัดที่เรายุ่งเลยทีนี้ มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไอ้เราคนจน อยู่ขนำอยู่กระต๊อบอยู่ทุ่งนา มีทุ่งนาอยู่ มีหัวไร่ไปนาอาศัยเราก็มีความสุขแล้วนะใช่ไหมนะอีกคนหนึ่งอยู่โน่นอยู่บ้านหรูหราเลยราคา4 ล้าน 5 ล้าน แต่ต้องผ่อนส่งชั่วชีวิตชั่วอายุข้าราชการเลยผ่อนกับทุกเรื่องส่งกับทุกเรื่อง ยุ่งเลยทีนี้ ช่วงเปิดเทอมนี่ก็เหมือนกัน ลูกหลานเราเรียน พ่อแม่ ก็หน้าที่ของพ่อแม่ไง แต่ถ้าหน้าที่ของพ่อแม่ขนขวาย ให้เราศึกษาเราเรียนแต่เราโตขึ้นมาเราตอบบุญแทนคุณแม่ไหมนะ หรือเราจะไปตอบบุญแทนคุณใคร กินข้าวไม่รู้จักคุณค่าของข้าวกินน้ำไม่รู้จักคุณค่าของน้ำ คบคนดีคบบัณฑิต ทุกวันก็ต้องเป็นตัวชี้วัดอย่างที่หลวงพ่อบอก เขาบอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ระยะทางพิสูจน์กำลังของมาไง กาลเวลาพิสูจน์คน ไม่ใช่เจอหน้าก็เขาดีดีนะอย่างเงี้ย หลงแล้ว ทางรักทางหลงนะเพิ่งเจอกันครั้งแรกเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี่โอ้โหหลงแล้ว แต่คนที่เจอกันมาก่อนนะเบื่อแล้วเนี่ย หัวจิตหัวใจปกติไหมอย่างนั้นนะ คนที่หลงอยู่ก่อนเราลืมแล้วเราเบื่อเราหน่ายแล้ว เราเบื่อเราหน่ายแล้วไปหลงคนอื่นเอาไปแล้วทีนี้ความคิดมันจะหลอกแล้วทีนี้ หลอกแล้ว เขาจึงได้บอกว่าวิธีการวิธีคิดจะอยู่ตรงนี้มีความสุขสบายอยู่นะ ไปข้างหน้าถ้าเผื่อมันสุขกว่านี้ถ้าอย่างนี้ได้แล้วพอไปข้างหน้าดีแน่โอ้ตัดสินใจเองยุ่งเลย ยุ่งเลย จะย้ายบ้านย้าย ทุกวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมามันพัดภาคแล้วนะ ธรรมะมันสอนเราแล้วนะต้องเข้าใจนะพัดภาค พี่อยู่เหนือ น้องอยู่ใต้อีกบางคนอยู่เมืองนอกนั่นอย่างเป็นต้นก็พัดภาคแล้วที่สุดของมันจะพัดภาคเป็นอมตะ พัดภาคด้วยความตาย พัดภาคแน่นอน ไม่มีใครละไปต่อรองกับพญามัจจุราชได้ มีเงินไม่ใช่ซื้อทุกอย่างได้นะซื้อคุณงามความดีไม่ได้คุณงามความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความเด่นเขาบอกความเด่นความดัง ไม่จีรังยั่งยืนคุณงามความดีเท่านั้นเด็ก ยิ่งทุกวันนี้ดัง กับเรื่องไม่เป็นเรื่องดังมันดังเร็วนะ ดังเร็วเขาว่าโลกโซเชียลเขาบอก ทำความเข้าใจอย่างนี้ หลวงพ่อถึงไม่บิดเบือนคำสอนผมหลวงพ่อถึงว่าโอ้ทุกสิ่งเลยเส้นผมเส้นขนทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีที่มันเป็นอวัยวะที่ประกอบกันอยู่ตรงเนี้ย เป็นนักบวชก็โกนทิ้งไงเส้นขนเส้นผมก็โกนทิ้ง โกนทิ้ง ทำลาย อัตตา ที่สุดของมันอัตตาแปลว่าตัวตนนะอนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตน ที่สุดของมันเราเข้าใจตรงไหนเหรอ เราเข้าใจเรื่องของตัวเองไหม เราไม่รู้จักว่าตัวเองเน่า หรือรู้แต่ว่า คนนี้ล่อหล่อนะพี่นี้ล่อหล่อนะ บางทีโอ้โหผมขาวแล้ว ผมขาวเต็มหัวแล้ว ผมหงอกแล้วผมหงอกก็กลับไม่ชอบใช่ไหมนะถ้าสีขาวเราก็ชอบอยู่ แต่สีขาวกลายเป็นสีเทากลายเป็นสีดำวุ่นวี่วุ่นวายไปหมดเลย หัวจิตหัวใจมาจากโน่นนะทุกวันนี้ น่าเบื่อหน่ายไหม ในโลกอันนี้ทุกข์ อะไรทำให้เราทุกข์มันต้องมีเหตุมันดิมันถึงจะมีผลของมัน เราเกิดขึ้นมาก็ทุกข์แล้ว ทุกข์แล้ว บางคนเนี่ย บางคนมีเป็น10 ล้าน100 ล้านก็ยังทุกข์อยู่เลย บางคนไม่มีก็ยังทุกข์อยู่เลยอ้าวทุกข์นี่ ทุกข์นี่ ทุกข์มากเหลือเกินเนาะ คนไม่มีก็ทุกข์คนมีมากก็ทุกข์โอ้ ความสุขมันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ในโลกอันนี้มีนินทา มีสรรเสริญ มีแล้วเสื่อมไปมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมลดยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ สัตว์ในโลกนี้ที่มีจิตมีวิญญาณครองเนี่ย จะตัวเล็กตัวน้อยก็ช่างรักสุขเกลียดทุกข์นะทีนี้ แต่เราไปยัดเยียดความทุกข์ให้แก่เขาอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อทำงานมีทีมงานนะต้องเข้าใจนะอย่างเป็นต้นก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ดิ ทำความเข้าใจ หลวงพ่อจะพุกพ่านอยู่ที่เดียวในห้องส่งเนี่ยมันจะใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ ขณะที่ทำงานก็เป็นลักษณะอย่างนี้ วันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอมีความสุขกันทุกทนหน้าพิจารณาตัวเองให้ดีนะ กำจัดความชั่วออกจากหัวจิตหัวใจของเรา เบื่อความชั่วบ้างนะนับถือพุทธให้ถึงพุทธด้วยนะ นับถือพุทธให้ถึงพุทธด้วย จะไปพุทธแต่เพียงแต่เขียนเราตามจำนวนเฉยๆนะ มากด้วยปริมาณไม่มีคุณภาพและยุ่งเลยนะ สาธุสาธุสาธุ